นี้นะครับ เรื่องเล่าก่อนเข้ารายการนี้ผมเล่าเป็นอุทาหรณ์ให้ฟังนะฮะเมื่อประมาณอาทิตย์ที่แล้วนะพอดีไม่ได้หยิบเรื่องมาเล่าพอดีเห็นธงผมก็เลยนึกเรื่องขึ้นได้นะครับมีลูกค้าเขาโทรมาไม่รู้เอาเบอร์มาจากไหนล่ะเขาโทรมาเขาบอกว่าพี่เป็นร้านธงใช่ไหมผมก็บอกครับ ใช่ครับผมเขาก็สั่ง ธงนานาชาติอ่ะ พวกธงใหญ่ญี่ปุ่นอเมริกาอะไรพวกนี้อังกฤษผมก็จดเอาไว้อ่ะเป็นธงไขว้10ชุด ไขว้กับธงไทยนะเขาบอกว่าเขาต้องใช้รีบใช้งานนิทรรศการเขาบอกว่า เอาขึ้นมอเตอร์ไซค์มาได้ไหม ผมก็บอกว่าได้ครับใช้เมื่อไหร่ล่ะ เขาบอกว่าอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ list จัดของไว้ให้คิดราคาไปนะครับแล้วก็บอกว่ามีไลน์ไหมเขาบอกว่าไม่มีโอเคไม่มีไลน์ไม่เป็นไร สะดวกจดไหมครับหรือให้ผมส่ง SMS ไป เขาบอกว่าเขาสะดวกจดผมก็บอกเลขที่บัญชีไปบอกราคาสินค้าไปนะครับก็คิดง่ายๆธงตั้งโต๊ะชุดละ290 10ชุดก็ประมาณ 2,900 เนาะผมก็คิดเขียนปกติอะปกติมากเลย ก็เขียนไปจัดของใส่ถุงนะครับเขาบอกว่าจะไปไลน์แมนผมก็เอาจัดถุงไปใส่กล่องว่าเสาธงเดี๋ยวมันจะหักไง เนี่ยธงแบบเนี้ย เนี่ยเพียงแต่ว่าเป็นธงไขว้อันนี้ธงเดี่ยวนะครับนี่ธงเดี่ยว ถ้าที่หน้าร้านอย่างเงี้ยชุดละ190เนี่ยโฆษณาแฝงเฉย <laughs> ถ้าอย่างเงี้ยหน้าร้านชุดละ190แต่ถ้ามาซื้อในเนี้ยชุดละ150 บาทนะครับค่าส่งก็อีก50 บาทเพราะว่า มันต้องมีค่าส่งอ่ะอันเนี้ยนะฮะก็เลยเป็น ตามนั้นเนี่ยถ้าเกิดสั่งก็200รวมค่าจัดส่งอะไรเงี้ยหรือถ้าคุณไม่อยากจะส่งคุณซื้อนี่ไปอันนึงค่าส่งติดตัวไก่นี่ไปด้วยไงก็นี่150นี่100นึงเป็น250ไปได้เลยนะครับไม่ต้องบวกค่าจัดส่งสินค้าบางอย่างถ้าส่งฟรีได้ผมจะส่งฟรีให้นะครับส่วนตัวไหนส่งฟรีไม่ได้ก็ว่ากันไปเป็นชุดแบบนี้จะเป็นธงไขว้ นะ เขาก็สั่งมาเว้ยแล้วเขาก็บอกว่า พี่ครับพี่ครับพี่เรียกมอเตอร์ไซค์มาด้วยได้ไหม ผมก็บอกว่าได้ไม่มีปัญหาหรอกจะให้ผมเรียกใช่ไหมผมก็ จดเลขบัญชีไปให้ส่งโป้งไปให้ ผมก็รอเว้ย เขาก็โทรมาถามอีกพี่ครับพี่เอาของขึ้นมอเตอร์ไซค์มายังบอกอ๋อผมรอยอดโอนอยู่จะปล่อยของออกนะครับบอกพี่ส่งมาเลยพี่ไม่ต้องกลัวผมไม่โกงหรอก พูดอย่างเงี้ย วันก่อนที่โทรสั่งกลางอะไรไหมครับไม่ใช่ <laughs> คนละคนกันนะครับ แล้วเขาก็บอกว่าพี่ส่งมาเลยผมไม่โกงหรอกบอก ไม่ได้ว่าลูกค้าจะโกงแต่ต้องเอายอดเข้ามาที่บริษัทก่อนนะมันถึงจะตัดของออกได้ผมไม่โกงหรอกครับผมไม่โกงหรอกครับเข้าใจนะก็ยังไงก็เดี๋ยวผมรอดูยอดเข้ามาก่อนแล้วกันนะฮะมันก็จะได้เบิกของได้เนอะผมก็บอกแบบนี้ สักพักหนึ่งมีมอเตอร์ไซค์มาเว้ย ส่งมอเตอร์ไซค์มามีมอเตอร์ไซค์ผมยังไม่ได้เรียกเลยนะเขามาปุ๊บเขาบอกมารับของครับ ก็แบบ track พอทีแรกเราคุยกันว่าร้านมันอยู่ที่นี่ที่นี่ที่เนี่ยเขาก็ track มาเลยเว้ย ผมก็ เอ๊ะงงเขาก็ทีแรกเขาถามก่อนว่าร้านมันอยู่ที่ไหนอยู่ยังไงพี่ชื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยจะ เดี๋ยวผมจะไปดูเองหรือว่าจะส่งมอเตอร์ไซค์มารับอะไรประมาณเนี้ยสุดท้ายสรุปก็คือเขาสั่งของแล้วก็ให้ผมส่งไปให้แต่ปรากฏว่าเขาเรียกวินมอเตอร์ไซค์มาเว้ยเป็นแกร็บอ่ะเขาเรียกมาจากจุดหนึ่งนะ มาถึงที่นี่เขาบอกว่า ให้มารับของ ผมก็ดูเงินมันยังไม่เข้าอ่ะแล้วเขาก็โทรมาบอก แกร็บไปถึงยังพี่เอาของให้เขาเลย เฮ้ย ผมก็บอกว่าเงินมันยังไม่เข้าเลยครับ ผมไม่โกงครับผมไม่โกงพี่เอาให้พี่วินได้เลยแล้ว พี่จ่ายตังค์ ให้ไลน์แมนเข้าไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยวผมโอนทีเดียวเลยพี่แจ้งยอดมาแล้วเดี๋ยวผมโอนทีเดียวเลย ผมก็ เอาไงอ่ะ กูไม่ปล่อยของอยู่แล้วอ่ะทีนี้มอไซค์ก็มาไล่ เสร็จหรือยังครับเดี๋ยวผมเก็บตังค่านี้นะบอกเดี๋ยวใจเย็น ผมก็เล่าเรื่องให้ ไลน์แมนฟัง แล้วไลน์แมนเขาบอกผมว่าอะไรรู้ไหม พี่ระวังโดนอ่ะ ผมเคยเจอเคสแบบนี้มาแล้วเขาน่าจะเจอเยอะกว่ากูอ่ะ <laughs> เขาบอกว่าเขารอได้ไม่เป็นไรเขารอได้ รอแป๊บหนึ่งแล้วกันถ้าไม่ได้ผมก็จะตีงานออกผมว่าเขามาบอกผมนะบอกพี่ระวังพี่โดนนะอย่างเงี้ย แล้วผมก็โทรไปเว้ยเขาไม่รับ โทรไปกี่ทีเขาก็ไม่รับ แล้วเขาก็กดยกเลิก ไลน์แมนเฉยเลย ไลน์แมนก็เอามาให้ผมดูเนี่ยไงพี่ โชคดีแล้วล่ะพี่ไม่โดนอ่ะ <laughs> เอาเป็นอุทาหรณ์นะครับ เขาทำทำไมวะ เขาทำทำไมอ่ะ คงเด็กมือบอนนั่นแหละ คงเด็กมือบอนอ่ะ แล้วก็ประวงประวัติอะไรมันหายไปหมดเลยเขาบอกอย่างเงี้ยตามสื่อไม่ได้เลยพี่เรียบร้อยแล้ว ก็คือถ้าผมให้ของไปให้ตังไปก็คือ หายเขากีบแม่คือเขาสามารถเอาไปทำแค่อะไรก็ได้นะเอาไปแจกใครก็ได้เอาไปให้ใครฟรีๆก็ได้นะครับสวัสดีคุณสรายุทธนะฮะ ต้องระวังนะครับอันนี้ก็เป็นอาจจะเป็นประสบการณ์จากร้านค้านะครับที่มาเล่าให้ฟังบางทีเราก็อยากขายของอ่ะ มันก็จะลักษณะคล้ายๆกับที่เขาเจอกันในข่าวนั่นแหละสั่งข้าวแกง50ห่อพรุ่งนี้นะป้า เดี๋ยวหนูเอาแน่หนูเป็นเนี่ยข้าราชการหน่วยนี้หน่วยนั้นเขาก็อยากได้เงินกันน่ะ เขาก็ทำใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่มาก็เป็นแบบในภาพข่าวแหละไม่นึกไม่ฝันว่ากูก็จะโดนเหมือนกันเนี่ย ก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร แต่อันเนี้ย กรณีนี้ไม่ ไม่แสบเท่าอีกอันหนึ่งนะครับสวัสดีครับคุณแว่นตอนนี้น่าซื้ออูฐมาเลี้ยงก่อนนะโอ้ยผมเลี้ยงตั้งนานแล้วอากาศอย่างเงี้ย <laughs> ผมเอานกเพนกวินไปเทรดเป็นอูฐเรียบร้อยแล้วนี่กำลังก่อพีระมิดนะเนี่ย เอาไหมเอาสฟิงค์สักตัวไหม <laughs> ร้อนชิบหาย ไม่ไหวแล้วหรือตรงนี้มันจะมีน้ำมันวะเห็นตะวันออกกลางมันร้อนอย่างนี้มันมีน้ำมันใช่ป่ะลองไหมเดี๋ยวตั้งแท่นเดี๋ยวกูบอกเมียก่อนที่รักตรงนี้มีน้ำมันแน่ๆเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะขายน้ำมันแข่งกับเวสเท็กซัส ว่าประเทศไทยน่าจะมีนะร้อนซะขนาดนี้ <laughs> อันนี้กรณีแรกนะกรณียกหูอีกกรณีนึงแสบกว่านี้อีก แสบแบบสุดๆผมเจอ2รอบธงไทยญี่ปุ่น20ชุด ธงไทยพม่า20ชุดเหมือนกันใส่กล่องใหญ่เลยสั่งผ่านแพลตฟอร์มเก็บเงินปลายทาง แล้วไง ไม่รับ สั่งทำไมอ่ะ สั่งทำไมอ่ะไม่เข้าใจ เขาอาจจะสั่งจากหลายๆเจ้าแหละจากที่ผมเคยเห็นนะหรือบางทีเปลี่ยนใจแล้วอ่ะ คนที่มารับคนที่ต้องรับผิดชอบก็คือร้านค้าครับผมต้องเสียค่าส่งฟรีๆซึ่งต้องให้กับแพลตฟอร์มเขาอะแพลตฟอร์มเขาก็ตีเข้าตีออกอะของผมก็ไปดองอยู่เป็นอาทิตย์กว่าจะกลับมาเสียโอกาสทางการขายด้วยนะครับแล้วก็เสียโอกาสทางการขายไม่พอนะผมต้องเสียตังค่าส่ง จ่ายให้เขาไปอีกอะโดยที่ผู้ซื้อไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยอะแต่เราก็คงทำอะไรไม่ได้อะเราอาจจะเจอผู้ซื้อที่ไม่ดีหรือเขาอาจจะจังหวะนั้นแบบ เขาอาจจะขับรถแล้ว รถชนตายไปก็ได้อาจจะตุยไปแล้วก็ได้นะก็คิดซะว่าลูกค้าตุยไปแล้วก็แล้วกันกูจะได้สบายใจหน่อยนะครับเราไม่คิดว่าเขาจะมีจิตใจที่จะโกงนะแต่กูก็คิดว่าเขาอาจจะตุย แบบสั่งไปแล้ว หัวใจ <laughs> วายไปแล้วกูเข้าใจไม่เป็นไรหรอกเคยเจอมาแล้วไม่เป็นไร อาจจะตุยหรืออาจจะแบบหมดตัวจริงๆพี่ไม่มีตังค์แล้วอะไรเงี้ยผมขอนะครับขอให้มันขอไอ้ค่าใช้จ่ายตรงนี้ขอผมไปซื้อข้าวกินก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย ก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นผมก็จะได้สบายใจนึกซะว่าไม่ได้สั่งเล่น เนาะ <laughs> ปิดไฟก่อน